ลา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  ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้นะคะอ่าก็ต้องขอขอบคุณทีมนะคะที่ช่วยกันเล่นนะคะก็ คือ อ่าในแมตช์ที่ผ่านมาเงี้ยเราอาจจะพ่ายแพ้เราอาจจะอะไรเงี้ยเราก็ตัดทิ้งไปแล้วก็มาเริ่มใหม่วันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันค่ะแล้วก็ เราก็ได้ที่สามมาครองนะคะก็ยังไม่หลุดหนึ่งในสามเนาะก็ ก็ดีค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะก็เกมวันนี้ถือว่าพวกเราช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ แล้วก็เราสามารถคว้าที่สามมาได้ แล้วก็ต้องชื่นชมเวียดนามนะคะเขาก็เล่นดีแล้วก็เราก็จะอะไรที่ผิดพลาดเราก็จะกลับไปแก้ไขค่ะ
ค่ะก็ยังเหลือแมตช์ในบ้านของเรานะคะ อีกแมตช์หนึ่งเนาะอาเซียนกลางปีก็อยากให้ แมตช์แมตช์เนี้ยคือไม่ได้หวัง เขาเล่นแบบเป็นพันธมิตรนะทุกคนแบบเขาเล่นแบบเพื่อมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างคือไม่ได้แข่งกันเอาเป็นเอาตายเนาะ เชียร์ให้สนุกค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทั้งทีมเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็แมตช์นี้นะคะ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์พวกเรากันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์ทีมในอาเซียนของพวกเราด้วยค่ะ
ก็ต้อง อ่าตามตามโค้ชเลยก็ต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักค่ะ พอแบบเหมือนเราออกออกเหมือนเราออกมาแข่งเราอาจจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็ดูวิดีโอกันแล้วก็กลับไปปรับปรุงพัฒนากันต่อไปค่ะ
ก็คู่แข่งสำหรับ สาม ทีมนะคะ หนูมองว่าทุกทีมอ่ะคือพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็ต้องดูว่าเขามีจุดอ่อนอะไร แล้วก็จุดเด่นอะไร แล้วก็ปรับมาใช้ในในเกมค่ะ ขอบคุณค่ะ